มาดูเรื่องของคดีรุกป่ากันหน่อยค่ะที่ทางปลัดทสได้สั่งทางกรมป่าไม้ไปตรวจสอบวัดป่าชื่อดังวัดป่าชนะใจค่ะในจังหวัดสระบุรีพบว่ามีความผิดเข้าข่ายตามพรบป่าไม้และได้แจ้งความกล่าวโทษแล้วด้วยค่ะความคืบหน้าในคดีนี้นะคะจากกรณีพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้นำกำลังเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานไปตรวจค้นเป็นพื้นที่สถานปฏิบัติธรรมป่าชนะใจค่ะหรือที่รู้จักกันว่าวัดป่าชนะใจค่ะก็เป็นสายวัดป่านะคะ
อืม ครับ
จุดนี้เนี่ยอยู่ในเขตของปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีหลังจากมีการร้องเรียนว่าเข้าข่ายใช้ประโยชน์ที่ดินของรัฐโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือไม่โดยทางปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะนางระวีวรรณภูริเดชค่ะได้สั่งการให้กรมป่าไม้
ทุกประเภทเราพูดถึงไปแล้ว
ตรวจสอบเรื่องนี้เช่นเดียวกันและล่าสุดค่ะ
กลุ่มสี่จะอนุญาตโดยมาตราหกสิบสี่ของพรบ
เจ้าหน้าที่หน่วยพยัคฆ์ไพรก็เข้าแจ้งความกล่าวโทษต่อตำรวจสภ.
กลุ่มห้านะคะอยู่ในการดูแล
วังม่วง เพื่อดำเนินคดีกับสถานปฏิบัติธรรมแล้วค่ะในความผิดตามมาตรา ห้าสิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติป่าไม้พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ค่ะ
ซึ่งเมื่อวานผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบพร้อมกับบิ๊กเต่านะครับ พบว่าบางส่วนเนี่ยมีลักษณะเป็นทิวเขาแล้วก็มีสภาพป่าสมบูรณ์ แต่ไปเจอร่องรอยการใช้เครื่องจักรหนักแผ้วถางเปิดเส้นทาง แล้วก็มีการปรับพื้นที่เพื่อก่อสร้างลานธรรม สถานวิปัสสนาที่พักอาศัยรวมทั้งระบบสาธารณูปโภคหลายรายการนะครับ พบรวมพื้นที่เสียหายเนี่ยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบหก ไร่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งทางสปก.จังหวัดสระบุรีก็มีการปิดประกาศห้ามบุกรุก และจากการตรวจสอบเชิงลึกก็พบว่าพื้นที่ดังกล่าว ยังไม่ได้มีการอนุญาตให้เข้าไปใช้ประโยชน์นะครับ เจ้าหน้าที่จึงเห็นว่ายังมีพื้นที่เนี่ยสถานะตรงนี้เนี่ยยังเป็นป่าอยู่ตามพระราชบัญญัติป่าไม้ นอกจากนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะมีการเร่งขยายผลตรวจสอบสถานปฏิบัติธรรมเพิ่มเติม ทั้งประเด็นการเรียรายเงินเพื่อก่อสร้างกุฏิและการใช้ประโยชน์ที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินหรือว่าสปก.เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดต่อไปด้วยนะครับ
ในฝั่งของสถานปฏิบัติธรรมป่าชนะใจค่ะก็ได้ไลฟ์ชี้แจงผ่านเพจ เฟซบุ๊ก แล้วก็โพสต์ข้อความเอกสารชี้แจงตามมาอีกหลายโพสต์เลยค่ะ
อืม ครับ
สรุปได้เนี่ยสามประเด็นนะคะประเด็นแรกคือไม่ใช่การบุกรุกป่าค่ะแต่ว่าเป็นพื้นที่ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก.ซึ่งเป็นป่าเสื่อมโทรมโดยได้รับความเมตตาจากชาวบ้าน
อืม อ่า ครับ อ่า
ผู้ถือสิทธิครอบครองแสดงเจตนาสละสิทธิการทำกินแล้วก็ถวายให้เป็นที่ตั้งของสถานปฏิบัติธรรมเพื่อประโยชน์สาธารณะ ข้อสองค่ะระบุว่าอยู่ระหว่างการขอใช้พื้นที่ให้ถูกต้องตามระเบียบอยู่ระหว่างขั้นตอนการยื่นเรื่องขอใช้ที่ดินต่อสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเพื่อเปลี่ยนสถานะให้เป็นสถานที่เพื่อประโยชน์นะคะเพื่อสาธารณประโยชน์อย่างถูกต้องตามขั้นตอนของราชการและสามค่ะ ไม่มีการสร้างบ้านขายมีแต่สร้างกุฏิถวายสถานปฏิบัติธรรม
อ่า
ยืนยันว่าไม่มีการดำเนินธุรกิจค้ากำไรหรือขายที่พักอาศัยใดๆสิ่งปลูกสร้างที่ปรากฏคือกุฏิปฏิบัติธรรมที่เกิดจากการร่วมบุญของพุทธศาสนิกชนค่ะเพื่อใช้ในการปฏิบัติธรรมเท่านั้นมิใช่กรรมสิทธิ์ส่วนตัวของผู้ใดค่ะ
โดยสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ยืนยันในเจตนารมณ์อันบริสุทธิ์นะครับเพื่อเป็นการจรรโลงพระพุทธศาสนาแล้วก็ยินดีที่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ตลอดเวลาและวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะครับเวลาประมาณบ่ายโมงเนี่ยทนายความรวมทั้งครูบาชัยวัฒน์หัวหน้าคณะสงฆ์จะมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวตอบคำถามทุกประเด็นที่สื่อมวลชนสงสัยเนี่ยด้วยตัวท่านเองเนี่ยทุกคำถามเลยในพื้นที่ของจังหวัดสระบุรีที่สถานปฏิบัติธรรม
ค่ะ อืม
แห่งนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งนะคะที่สายปฏิบัติก็จะนิยมไปที่จุดนี้นะคะถือว่าเป็นจุดที่มีชื่อเสียงนะวัดป่าชนะใจของอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะคะ
ครับ อืม อืม